สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ก็จะมา เสนอพระ ศิลปะล้านช้างนะครับ จะเป็นพระพุทธรูป หล่อด้วยทองสำริดนะฮะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างนะครับ ก็ พุทธ ลักษณะก็จะน่าออกแนวน่ารักน่ารักนิดนึงนะฮะ ก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมัน พระองค์นี้จะเป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับจะหล่อด้วย ทองสำริดนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 24 นะครับ มันก็จะมีเอกลักษณ์ทางล้านช้างค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มี พุทธศาสนาคือ ทั้ง พระเพลานะครับ แล้วก็เส้นสังกตินะครับ จรดเส้นพระนาภีนะครับ แล้วก็จะมี พระอุระนะครับ แล้วก็ตรงพระกันหูนะครับ จะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะฮะ ถือเป็นลักษณะของล้านช้างโดยเฉพาะนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมา ให้เปรียบเทียบชมกันนะครับ ระหว่าง พระ ศิลปะล้านช้างกับพระ เชียงรุ้งนะฮะ อันนี้จะเป็น ศิลปะ พระเชียงรุ้งนะครับ ศิลปะล้านช้างนะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นพระแท้ดูง่าย ๆนะครับ ก็ เอามาเราเปรียบเทียบกันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะมี2องค์นี้นะครับ องค์เขียวเขียวเนี่ยคือสำริดนะครับ จะออกแนวเขียวๆเลยเนี่ยคือ พระพุทธรูปศิลปะ เชียงรุ้งนะครับ ส่วนอันเนี้ยล้านช้างนะครับ ก็จะให้ดูลักษณะทางหน้าตาก่อนนะครับ ก็ มันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านเกศนะครับ นะของเชียงรุ้งเนี่ยจะเป็นเกศหนามนะฮะ ส่วนของล้านช้างเนี่ยจะเป็นเกศ อีกแบบหนึ่งนะฮะ ส่วนทางด้านหูเนี่ย ก็สังเกตได้ว่าของศิลปะล้านช้างจะเป็นแบบแนวนี้นะครับ ส่วนอันเนี้ย จะเป็นของแนวออกแนวเชียงรุ้งนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันนะผมว่า ส่วน ทางรูปทรง แล้วเนี่ย ก็ น่ารักไปอีกแบบนะครับ ก็น่าสะสมนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นพระแท้ดูง่าย ๆเลยนะครับ ก็วิธีการดูนะครับ ก็ ผมจะดูทางผิว เบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะดู หลักๆเนี่ยผมจะดูผิวนะครับ แล้วก็ดูดินใต้ฐานนะครับ ตรงเนี้ยเป็นดินแบบเดิมๆนะฮะไม่มีการ เสริมเติมแต่งนะครับก็เป็นพระโบราณนะครับ ส่วนตรงฐานเนี่ย เขาสมัยก่อนน่าจะหล่อไม่เสร็จนะครับก็เลยออกเป็นแนวประมาณนี้ นะครับพระองค์นี้จะเป็นแนว ฝีมือช่างหลวงนะครับ ก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ นี่นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับก็เป็นพระเชียงรุ้งนะครับ องค์นี้จะเป็นสนิมเขียวเลยนะครับก็ นี่นะครับทุกท่านดูนะฮะ ก็จะสวยเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ส่วนด้านใต้เนี่ยครับก็ จะเป็นดินนะครับก็พระแท้ครับดูง่ายๆครับ เนี่ยพระเชียงรุ้งเนี่ย ของล้านช้างเนี่ยครับเขาจะมีหลายแบบมากเลยเขาจะเป็นแบบ เชียงรุ้ง ศิลปะล้านช้างนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีเรียกกัน7เชียงมั้งครับถ้าจะเป็นไม่ผิดก็จะเป็นเชียงแสนเชียงรุ้งเชียงใหม่เชียงรายเชียงของเชียงตุงแล้วก็เชียงดาวแล้วก็เชียงขวางนะครับแล้วก็หลวงพระบางนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมมีพระ มาให้เปรียบเทียบ อีก3องค์นะครับเป็นพระของ เชียงรุ้งล้านช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้เปรียบเทียบดูนะครับ แล้วครับเอามาต่อนะครับอันนี้นะครับเป็นพระเชียงรุ้งนะครับ ล้านช้างนะครับอันนี้นะครับ ดูลักษณะของพระเชียงรุ้งล้านช้างนะครับก็ ดูด้านข้างนะครับ องค์เนี้ยผมชอบมากเลยจมูกโด่งสันเป็นคมมากเลยนะครับเพื่อนๆดู นี่ฮะ เป็นพระแท้ครับดูง่ายๆครับ พระเชียงรุ้งนี่หัวก็จะเป็นเกศทางจะเป็นดอกแนวน้ำหนามนะครับหูก็จะยาวกว่าทางหลวงพระบางนะฮะ ถ้า สังเกตดูนะครับเอกลักษณ์เขาจะมีต้องหูเชียงรุ้งนะฮะก็ต้องเกรดนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ดินใต้ฐานครับอันนี้ พระแท้ครับดูง่ายๆครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆดู นี่ องค์นี้นะครับก็จะออกแนว พระเชียงรุ้งล้านช้างจะเป็นแนวออกสำริดนะครับ เพื่อนๆดูนี่เห็นไหมมือนี่เป็นริ้วๆเลยฮะสวยงามมากครับ พริ้วมากนะครับดูนี่ข้อมือนะครับ และหน้าตานี่ยิ้มแย้มเลยนะฮะ เนี่ยเราไปดูใต้ฐานกันนะฮะนี่ครับพระแท้ครับดูง่ายๆครับ ผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งสักหน่อยครับอันนี้เป็นคลิปแรกของผมเลยนะเนี่ย ที่เอาของสะสมมาทำคลิปวิดีโอเนี่ยฮะ อันนี้เป็นพระที่ผมเก็บสะสมไว้ครับ เนี่ยเป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมลองเอามาทำดูนะครับก็ เพื่อนๆชอบก็ช่วยกดติดตามมาหน่อยนะครับกด ติดตามมาหน่อยนะครับเพราะว่าได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นพระ ทางล้านช้างนะครับก็เห็นไหมครับองค์เล็กๆนะครับดูทางจีวรเนี่ย นี่ครับ ถ้าแล้วนี่อันนี้จะเป็นหล่อเต็มด้วยนะครับ องค์สำริดองค์เล็กๆเนี่ยครับ สูงประมาณ ไม่เกิน3นิ้วเนี่ยนะครับหน้าตักประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ก็องค์นี้นะครับจะเป็นองค์หล่อเต็มครับนานๆผมจะได้เจอสักองค์หนึ่งนะฮะ เนี่ยนะครับ เป็นพระโบราณครับ เป็นของสะสมของผมเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมีเพื่อนช่วยผมเคยถามนะทำไม ผมถึงเก็บพระล้านช้างหรือพระลาวเนี่ยนะครับก็ เอกลักษณ์มันไม่เหมือนกันครับพระไทยนี่หน้าตาก็คล้ายกันหมดนะฮะ ส่วนอันนี้ครับเป็นพระลาวเนี่ยฮะสังเกตดูไหมครับว่า หน้าตาจะไม่เหมือนกันสักองค์เลยนะครับลักษณะหน้าตาศิลปะต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันสักองค์เลย แล้วก็ ถ้าเกิดพระไทยเนี่ยมันจะเป็นแบบ หน้าตาซ้ำๆๆกันนะฮะ ก็ดูจากของสุโขทัยเงี้ยครับก็หน้าตาเดิมๆพระล้านนาก็หน้าตาเดิมๆไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดเป็น หรือแม้กระทั่งพระที่อยู่ใน ของที่สมัยอยุธยาเนี่ยครับก็หน้าตาคล้ายๆกันหมดนะฮะ พระชัยอย่างเงี้ยครับโอ้โหหน้าตาเหมือนกันหมดครับทรงเดียวกันหมด หล่อบล็อกเดียวกันหมดนะฮะแต่ว่าพระลาวเนี่ย มันมีเอกลักษณ์อยู่ที่ว่าแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกัน นะครับ ดูสังเกตดู5องค์นี้นี่ไม่เหมือนกันสักองค์เลยนะฮะ อันนี้คือของสะสมส่วนหนึ่งนะฮะที่เอามาให้ ลองมาทำคลิปวิดีโอกันนะฮะก็ ครั้งแรกเหมือนกันนะที่เอาของสะสมมาโชว์แบบนี้ นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับนี่จะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ อันนี้นะครับ ดูลองดูกันข้างๆครับผมก็คุยกันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมชอบนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีความคลาสสิกในตัวของมันเองนะฮะ นี่ อันนี้คือทางเชียงรุ้งนะครับ ล้านช้างผมเอามาโชว์แค่องค์เดียวนะฮะ นี่ อันนี้คือแบบเชียงรุ้งเลยนะครับ ที่เป็นแบบ คลาสสิกคลาสสิกนะฮะ ศิลปะเชียงรุ้งล้านช้างนะครับ ก็ ออกแนวหายากนิดนึงนะฮะ นี่เป็นแบบพระสำริดหมดเลยครับ ถ้าสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเป็นแบบเนื้อสำริดทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะไม่มี เนื้ออื่นปนนะครับ เวลาเขาหล่อพระโบราณเนี่ย ประมาณ 90% เนี่ยจะเป็นเนื้อสำริดนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดติดตามมาหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ เดี๋ยว ค่อยดูกันว่าเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยผมจะเอาอะไรมาโชว์เพื่อนๆอีก นะครับ นี่ดูแท้แน่นอน ง่ายๆนะครับ นี่ มีเพื่อนๆถามว่า เอ้ย เราชอบมันยังไงอะ ทำไมถึงมาเก็บพระเราได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ จริงๆผมก็สมัยก่อนเนี่ยผมก็เก็บพระไทยมาเนี่ยฮะ แต่ว่าพอผมไม่ได้มาเจอพระลาวเนี่ย ถูกใจเลยฮะ องค์นี้ครับ องค์แรกนะครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมในการเก็บพระลาวเลยนะฮะ เพราะว่า เป็นพุทธเขาเรียกไง มันองค์ที่ผมชอบมากเลยนะ องค์เนี้ย องค์ที่แบบ น่ารักมากอะนะครับ เนี่ยองค์แรกที่ผมเริ่มเก็บเลยนะ องค์เนี้ย แล้วเนี่ยองค์เนี้ยคือแรงบันดาลใจที่เก็บองค์อื่นต่อนะฮะ ที่ได้มานะครับ เนี่ยเป็นพระแท้ครับ ถึงจะ ราคาสูงหน่อย ผมก็สู้นะฮะ ขอให้เป็นพระแท้นะฮะ แต่ว่า พระแท้ๆก็หายากครับ ส่วนใหญ่ก็พระใหม่เป็นหลัก นะครับ แต่ถ้าเกิดพระแท้ถ้าไม่แพงมากผมก็ หาเก็บอะครับ นี่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ ช่วยกันติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ได้เอาของศิลปะลาวล้านช้างมาโชว์ ให้เพื่อนๆให้เห็นกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ